สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปจุดชมวิวกัน ซึ่งเวลาขณะนี้นะครับก็จะเป็นระยะเวลาที่ จะได้ชมพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเย็นวันนี้ผมก็พาทุกคนนะครับไปที่ยังจุดชมวิวกิกอคอนะครับผมซึ่งใครนะครับผมที่มาพักที่บ้านจาโบนะครับอำเภอปางมะผ้าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องไปแวะนะครับเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับพอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่ามีจุดที่ให้เรานะครับผมนั่งถ่ายรูปหรือว่านั่งเก๊กท่าแบบ สวยๆนะครับผมหล่อๆได้ตรงจุดนี้เลยนะครับเป็นแลนด์มาร์คที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปตรงจุดนี้นะครับความสวยงามเนี่ยขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศของแต่ละวันนะครับซึ่งวันนี้ผมมาในช่วงระยะเวลานะครับผมก็ ประมาณ สี่ห้า โมงเย็นนะครับก็วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าสถานที่ตรงนี้นะครับผมมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับก็จะมีกาแฟนะครับผมมุมเครื่องดื่มที่เราสามารถสั่งได้ตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนเย็นเลยนะครับสองเลยก็คืออาหารนะครับเราสามารถที่จะมา ทานอาหารตรงนี้ได้นะครับมาสั่งอาหารได้ไม่ว่าจะเป็นเมนู อ่าง่ายๆนะครับผมเช่นไก่ทอดอะไรต่างๆนะครับและรวมทั้งผัดกะเพราข้าวผัดอะไรก็สามารถสั่งได้นะครับและที่สำคัญสายดื่มนะครับ ผมผมเชื่อว่าทุกคนนะครับจะต้องมา ชมกับบรรยากาศนี้พร้อมกับดื่มด่ำกับ อ่ารสชาติของเครื่องดื่มสักอย่างหนึ่งอะนะอ่ะ ตรงมุมนี้นะครับผมก็จะเป็น มุมที่ เรานะครับผมนั่งนะฮะก็จะเป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะครับผมโดยกว้างๆแล้วผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับก็เป็นการ เปิดหน้าต่างออกไปดูนะครับมุมด้านนอกบ้างนะครับว่า สภาพ ภูมิทัศน์นะครับความสวยงามเป็นแบบไหนนะครับ ก็อยู่ที่มุมกล้องนะครับที่ที่จะถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับตอนเช้านะครับผมจะมีวิวเป็นแบบเป็นหมอกด้วยนะครับผม คือช่วงนี้อาจจะยังน้อยแต่หน้า แต่หน้าหนาวเนี่ยคือแบบ มาเต็มแน่นอนนะครับ อ่านี่ผมก็จะ รีวิวให้ดูนะครับผมการถ่ายรูป ฟิลก็จะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมันก็สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่ง สามารถที่จะมาถ่ายรูปนะครับลง อัพลงโซเชียลนะครับ ไอ จี Facebook ได้เลยนะครับ หรือมาทำ เอ็ม วี นะครับผมเป็นพระเอก เอ็ม วี Music แบบนี้ก็ยังได้เลยนะครับ นี่ครับผม สวยนะครับผมภาพไม่ได้ตกแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็ชอบมุมไหนนะครับผมก็สามารถเลือกที่ จะถ่ายรูปนะครับได้ตามใจเลย บรรยากาศตอนเย็นนะครับผมก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับตอนเช้าก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วแต่นะครับ ก็ตอนนี้ผมมาประมาณช่วงเย็นนะครับก็ ช่วงบ่ายๆจนแบบใกล้พระอาทิตย์ตกดินนะครับ บรรยากาศก็ จะเป็นอย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับ เราจะได้ในเรื่องของ แสงนะครับผมที่สวยงามเนาะ ถ้าเรามาตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับ ส่วนตอนเช้ามันก็จะได้บรรยากาศแบบเย็นๆนะครับเห็นไอหมอกแล้วนะครับและนี่คือกิกอคอนะครับจุดชมวิว ที่ทุกคนต้องมากันนะครับถ้ามาชาโบแล้วอย่าลืมแวะตรงนี้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะ เสียดายนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ เป็นจุดที่ หลายๆคนนะครับมาถ่ายรูปแล้วก็ลงโซเชียลกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ อ่าพอ เรานะครับผม เต็มอิ่มกับบรรยากาศนะครับวิวแล้วเราก็เดินทางกลับไปยังที่พักนะครับ ซึ่งก่อนกลับนะครับผมก็แวะถ่ายรูปวิวสวยๆมาฝากด้วยนะครับ ซึ่งการเดินทาง จะว่าใกล้ก็ไม่ใกล้นะครับไกลก็ไม่ไกล ดังนั้นเนี่ยก็เผื่อเวลาไปด้วยสักประมาณสามสิบนาทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ กลับเข้าไปยังที่พักกันแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเริ่ม จะดึกแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ